สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมหมู่เอ๋พาเที่ยวครับพี่น้องวันนี้ก็มาเล่นอ่าเล่นเขาเรียกไอโอลันซ่าเด้อพี่น้องนะ โดดมันเป็นมันเป็นเครือใหม่นะครับพี่น้องนี่เป็นเครือใหม่สิโดดไปเบิ่งนะ <laughs> ของเล่นของผมครับผม ว้าว สุดยอดครับผม <laughs> มวนอีหลีพี่น้อง เอาอีกจักรอบแล้ว ว้าว ว้าว โอเคครับผม ของเหรียญครับผม ของเหรียญของพวกผมนะนี่ครับ มันเป็นเครือใหม่เด้อพี่น้อง เป็นเครือใหม่ มันเหนียวนะครับ เอาไว้เหรียญพี่น้อง สุดยอดครับผม เครื่องเหรียญอันใหม่นะครับสีละพี่น้อง นี่ละพวกลิงพวกคนป่าเข้ามักโดนจริงโอเคครับผม ประมาณนี้ครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย